คุณพูด ว่าทวารวดีอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วอ้างว่าเอกสารจีน แต่คุณไม่คัดเอาเอกสารจีนมาทั้งหมด
มาทั้งหมด
ว่ายังไงเอกสารจีนว่าไง
อืม
คุณเอาบอกกว้างๆว่าเอกสารจีนบอกว่าอยู่ทางตะวันออกของพม่าอยู่ทางตะวันตกของเขมรจบเลย ไม่ใช่ เอกสารจีนไม่ได้พูดอย่างนั้น คุณพูดไม่หมด คุณเอาหลักฐานตั้งต้นมาไม่ครบอะไรที่บอกว่าไม่ครบถ้วน เดี๋ยวผมจะบอกให้ตามลำดับต่อไปนี้นะครับ คือทวารวดีจริงๆเนี่ยพบหลักฐาน อยู่ในเอกสารจีนเอกสารจีนที่ว่า มันเป็นบันทึกของพระถังซัมจั๋ง
โอ้ชื่อนี้คุ้นเคยกันดี <chuckles>
แต่ว่าใน นักโบราณคดีก็จะพูดกันว่าเฮียนจงเฮียนจังอะไรก็ตามทีแต่ว่านั่นแหละพระถังซัมจั๋ง
เคยเข้าใจ อ่า
สำเนียงจีนเขาอาจเสี้ยนจังอะไรก็ว่าไปไม่รู้ ผมก็ออกไม่ถูกเอาเป็นว่าพระถังซัมจั๋งก็แล้วกันองค์เดียวกัน
ครับ
พระถังซัมจั๋งเนี่ยจาริกแสวงบุญจากจีนไปอินเดียใช้ทางบกเส้นทางสายไหมข้างบนทะเลทรายนั่นแหละ ผ่านเอเชียกลางระหว่างพ.ศ. 1170 ถึง 1188 ก็ช่วงพุทธศตวรรษ 12 ต้นเรื่องทวารวดีพอดีตามที่ไทยพูดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เขียนบันทึกเล่าการเดินทางของตนเอาไว้ เป็นอักษรจีนภาษาจีนนะ บันทึกคำบอกเล่าของคนอื่นและบันทึกคำบอกเล่าของคนอื่น คำบอกเล่าของคนอื่นนะที่ไม่ได้ไปด้วยตัวเองนะ
แต่เล่าให้ฟัง
ถามคนอื่นแล้วคนอื่นเล่าให้ฟังก็เลยจดบันทึกเอาไว้ เล่าถึงบ้านเมืองที่เรียงลำดับจากตะวันตกไปทางตะวันออกตามแนวราบตามแนวเส้นลุ้งเดียวกันหรือระนาบใกล้เคียงกันตรงไปทางทิศตะวันออก คือพระถังซัมจั๋งไปอินเดีย ครั้งหนึ่งเดินทางไปถึงบริเวณที่ปัจจุบันเรียกว่าบังคลาเทศ
อ่า ครับ
แล้วก็ไปพบนักปราชญ์คนหนึ่งก็ถามว่า ทางโน้นมันมีเมืองอะไรอีกไหม
อ๋อ
คนนั้นก็เล่าให้ฟังว่า
บอกมันไล่อย่างนี้
ถัดไปทางทิศตะวันออกนะเมืองนะคำว่าทิศตะวันออกคือหมายถึงทิศตะวันออกของบังคลาเทศเริ่มจากชมพูทวีปหมายถึงอินเดียกับบังคลาเทศไปทางทิศตะวันออก
โอเค
มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อ ซิดหลีชาต้าหลอ
โอ้โห
แปลเป็นภาษาสันสกฤตว่าศรีเกษตระ เมืองศรีเกษตรอยู่ในพม่า
อ่า ศรีเกษตร ครับ
มันเป็นรัฐสมัยทวารวดีอยู่ในพม่า ถัดไปจากทิศหลีท่าตาหลอไปทางทิศตะวันออกไปถึงเกียมอลังเกีย
เกียมหม้อลังเกีย
เกียมอลังเกียนี่สำเนียงจีนนะ
ครับ
ภาษาไทยพยายามจะบอกว่ากามาลังกาเพื่อจะให้เข้ากับเมืองลังกาบอกไม่ใช่นะเขาเกียมอลังเกียเขาไม่ใช่กามาลังกา
อย่ายงมาทางกา
อย่าเพี้ยนจากทิศตะวันออกของเกียมอลังเกียไปโถโลโปตี
นี่แหละ
นี่ไง
<laughs> เนี่ย เออ
และจากทิศตะวันออกของโตโลโปตีเนี่ยอีสานนปูหลอคืออีสานนปุระทิศตะวันออกของอีสานนปุระไปลินยี่หรือจามปาในเวียดนาม
นะพูดละ อ่า โอเค โอเค
เห็นไหมเขาเรียงตามลำดับ
ไล่มา
จากตะวันตกไปตะวันออกเป็นระยะระยะ
อา
เข้าใจป่ะ
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่า ทิศตะวันออกของประเทศพม่าหรือทิศตะวันตกของประเทศเขมร เนี่ยคือหนังสือพระถังซัมจั๋ง
อืม
ตอนนั้น ใครอะคนแปลเป็นคนจีนอยู่ปักกิ่งนะชื่อซิวซูหลุน เขาส่งต้นฉบับมาให้ผมผมก็พิมพ์ในนามศิลปวัฒนธรรมมติชนพิมพ์ไป
อ๋อ ครับ
เมื่อเท่าไหร่พ.ศ. 2547 ความจริงเรื่องนี้มันเคยมีพิมพ์แล้วที่วัดมหาธาตุเขาเคยพิมพ์วัดมหาธาตุกรุงเทพอะ แต่เขาใช้ชื่ออื่นนะไม่ใช่คนละชื่อกัน
อ๋อแต่เนื้อหาคือก็คืออันเดียวกัน
แต่เนื้อหาอันเดียวกันเรื่องเดียวกันคือเรื่องพระถังซัมจั๋งเนี่ย
โอเค
จาริกแสวงบุญนี่แหละเพราะฉะนั้นเอกสารนี้มันมีพิมพ์เป็นเล่มภาษาไทย แล้วมันพิมพ์มานานแล้วไม่ใช่พิมพ์ไอ้นี่ผมพิมพ์มาล่าสุดแค่นั้น
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่หนังสือหายากนอกจากเป็นภาษาเดิมทีนะเป็นภาษาจีนแต่ไม่มีใครแปลเป็นไทยแต่เขามีแปลเป็นภาษาอังกฤษคนแปลชื่อซามูเอลบิล เป็นนักค้นคว้าชาวอังกฤษ แปลบันทึกของพระสังซัมจั๋งจากภาษาอังกฤษภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษนะ เนี่ยชื่อ Buddhist Record of the Western World
ครับ
โดยซามูเอลบิล คือเนี่ยเฉพาะไอ้หน้าพระถังซัมจั๋งที่ว่าพูดถึงไอ้โถโลโปตีเลยเนี่ยเฉพาะหน้าเนี่ยมีหมดเลยครับ
อ๋อ
มีบอกหมายเหตุด้วยว่าตำแหน่งอะไรอยู่ตรงไหนหมายเหตุอยู่ข้างล่างเนี่ย footnote เขาลง footnote มาให้เสร็จซามูเอลบิลเนี่ย เขาเป็นคนแรก ที่บอกว่าโถโลโปตีเนี่ยตรงกับคำว่าทวารวดี เขาบอกไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ยอดเซเดกับกรมดำรงเนี่ยเอาไปจากซามูเอลบิลคนนี
อ๋อ อ๋อโอ้เค
เป็นคนแรกที่บอกว่าโถโลโปตีในเอกสารจีนตรงกับคำว่าทวารวดีแต่กี้ที่บอกว่ามีเมืองเป็นระยะระยะ
อืม
ผมก็เอาแผนที่มาทำให้ดูตามบันทึกของพระถังซัมจั๋งนะ
อืม
เนี่ย ไอ้ศรีเกษตร ชิดหลีซาตาหลอเนี่ยอยู่ตรงพม่านะ ลังเกียชู
อืม
คือไอ้การมาลังเกียเกียมาลังเกียเนี่ยมันมีสองชื่อ
อืม
ในเอกสารของพระถังซัมจั๋งเรียกเกียมาลังเกีย แต่ในเอกสารของบาทหลวงอี้จิงเนี่ย มาทางทะเลแล้วก็พูดแบบเดียวกันกับพระถังซัมจั๋ง
อืม เส้นทางเดียวกัน
แต่เรียกว่า ลังเกียชู
โอเค
นะฮะพระลังเกียชูกับการมาลังเกียเนี่ยอันเดียวกัน
ครับ
แล้วก็โถโลโปตีคือทวารวดี
อืมอีสานปุระ
แล้วก็อีสานปูหลอแล้วก็จามปาหรือหลินยี่อะไรพวกนี้นะฮะนี่เป็นระยะเรียงเป็นระดับเดียวกัน
อ๋อ มันเรียงพอดีเลยนะเนี่ย อ๋อ โอเค
ตามหลักฐานนี่ตามเรียงตามหลักฐานนะครับ เพราะฉะนั้นหลักฐานมีอยู่อย่างนี้นะครับ ปัญหามันเกิดขึ้นว่าเราจะต้องทำความเข้าใจให้ชัด โถโลโปตี ในเอกสารพระถังซัมจั๋งอยู่ทางตะวันออกของเกียมอลังเกีย
อืม
และอยู่ทางทิศตะวันตกของอีสานปุระ ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋ง อีสานปุระ คือเขมรเป็นที่รับรู้กันทั่วโลกใครก็รู้อีสานปุระคือเขมร
อืม
ปัญหาอยู่ที่กามาลังเกียคืออะไร
<chuckles>
โอเคไหม
ครับ
กามาลังเกียเนี่ย ด้วยเหตุผลของ ซามูเอลบิลเขาบอกว่าอยู่ที่เมืองมอญหงสาวดีเขาบอกว่าเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับลังกาเขาคิดว่ามันเป็นกามาลังกา เกี่ยวข้องกับลังกา เพราะมันเกี่ยวข้องกับเมืองมอญเพราะเมืองมอญหงสาวดีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องรามเกียรติ์ทศกัณฐ์
อืม
เรื่องลังกา โอเคไหม
ครับ
ด้วยเหตุผลของเขานะเขาว่าอย่างนั้น
โอเค ครับ
แต่ว่า เหตุผลที่ล่าสุดที่อาจารย์มานิตวัลลิโพดมอธิบายกามาลังเกียหรือลังเกียชูอันเดียวกันก็คือบริเวณหนึ่งนะ ลังเกียชูแปลว่าที่อยู่ของลูกหลานมังกร
อ่าเอ้ยเราเคยไปนี่
แปลว่าแม่น้ำท่าจีน
ครับ
คนจีนเขารู้หมดว่าลังเกียชูเนี่ยอ๋อแม่น้ำท่าจีน คนจีนทุกวันนี้นะ
อ๋อ
คิดดูแล้วกันชื่อมันตรงกับเอกสารถังตำจังกับอี้จริงอ่ะเพราะแม่น้ำท่าจีนมันคดเคี้ยวเหมือนตัวมังกร
ครับ
แต่เขาหมายถึงไอ้เมือง โบราณนครปฐม ไอ้ลังเกียชูเนี่ย
อ๋อ
ในเอกสารถังตำจังเนี่ยหมายถึงไอ้เมืองโบราณนครปฐม
ดีเนี่ย
เพราะโถโรปติก็อยู่ถัดไปไง
อ่า อ่าที่
ก็อยู่ถัดไปทางทิศตะวันออกมันก็อยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมันก็จะติดกับชายแดนเขมรไง
ครับ ซึ่งก็คืออีสานปุระ
อีสานปุระไง
อ่า
ก็ถูกต้องไง เพราะฉะนั้นที่พระถังตำจังบอกไว้น่ะไม่มีอะไรผิดแผกแตกต่างเลยสักอย่างเดียว ปัญหามันเกิดที่คุณทำตก มอเตอร์ไซค์ทำหล่นไอ้หลังเกียชูนี่ไป
ไม่มันอาจจะด้วยเรื่องการตีความสมัยนั้นหรือเปล่าหรือมีความตั้งใจที่จะ
ไม่พูดถึงชื่อนี้เลย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง